ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในรายการไม่แท้นะจ๊ะนะสำหรับวันนี้ก็เป็นเหรียญที่อ่ะเกไม่ดีเท่าไหร่นะครับแบบนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคำบุนะอ่ะไม่เทนะครับรุ่นเจริญพร อ่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันแมวเก้าชีวิตนะครับ โอเคนะครับเบื้องต้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ เกไม่ดีนะครับเกไม่ดีแบบนี้คือ ดูแล้วรู้เลยนะครับอ่าเหรียญจะเบอร์เบอร์บวมๆเห็นไหม เนี่ยครับแบบนี้คือเกดูง่ายนะครับแล้วก็พวกโค้ดเห็นไหมตัวนะ อ่าที่อยู่บริเวณอ่าตรงตัวแมวต่างๆเห็นไหมครับตรงนะ ที่เป็นโค้ดตอกนะครับแบบเนี้ยก็ทำไม่ดีอ่าทอดมาเนี่ยอ่าเป็นโค้ดที่ไม่ใช่เป็นการตอกอ่าเดี๋ยวเราส่องดูโค้ดก่อนเลยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าโค้ดเนี่ยเขาเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดเห็นไหมจะไม่มีส่วนบางหรือส่วนคมอย่างเงี้ยให้สันนิษฐานได้เลยว่ามีโอกาสเก๋สูงมากนะครับคือถ้าเป็นพระเหรียญเนี่ยแล้วมีโค้ดเนี่ยผมใช้ดูโค้ดเป็นหลักเลยนะอ่าดูโค้ดให้แท้เนี่ย โอกาสได้แถมสูงมากๆเลยแล้วก็ดูความคมอีกนิดเดียวก็จบแล้วนะครับแต่แบบนี้พอโค้ดไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมคือเหรียญก็ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับก็พยายามแต่งพยายามอ่าแต่งให้มันอ่ามีเส้นเสี้ยนตามผิวหนังของหลวงปู่ด้วยนะเห็นไหมครับพยายามแต่งให้เหมือนของแท้นั่นแหละแต่ว่า ของแท้คมวันนี้เยอะเลยนะครับก็ลองเปิดเปรียบเทียบกันดูได้นะอ่าคือคมก็เยอะคมก็เห็นได้ชัดนะครับแล้วก็พวกอ่าพื้นผิวเหรียญเนี่ยเบอร์ไปแบบนี้นะครับเบอร์เบอร์ไปเห็นไหมอ่าไม่มีความคมเลยนะเห็นไหมตัวหนังสือต่างๆเนี่ยคือตื้นเขินไปหมดนะครับ คือแบบนี้เราจะสามารถดูแล้วก็สังเกตได้เลยคือถ้าโค้ดไม่ได้เนี่ยวางได้เลยนะครับเพื่อนๆคือถ้าเราดูโค้ด เราก็จบที่โค้ดได้เหมือนกันถ้าเราศึกษามาพอสมควรเนี่ย อ่าแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยเมื่อเราส่องแล้วเนี่ยเราก็ดูอย่างอื่นด้วยเราหันหลังไปดูโค้ดแล้วใช่ไหม เราก็มาดูด้านหน้าเนี่ยพวกตัวหนังสือเห็นไหมพวกเม็ดประคำเห็นไหมครับติดกับเป็นพื้นเลยนะครับของแท้เขาจะเป็นเม็ดเม็ดกลมๆมีส่วนหนาส่วนคมดีกว่านี้เยอะเลยนะครับอ่าก็ คือเห็นความแตกต่างนี่เลยนะครับเพื่อนๆคือของไม่แท้เนี่ยเห็นไหม ตัวหนังสือก็ไม่คมเหรียญก็ไม่ตึงเนี่ยเห็นไหมจบนะครับคือองค์นี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับในการดูว่าแบบไหนคมแบบไหนเบอร์เนี่ยองค์นี้ดูได้เลยนะครับแบบนี้เบอร์อ่าเบอร์ตัวหนังสือตื้นนะครับนะไม่มีความคมเลยนะแบบนี้นะ โอเคพวกตัวตัดอะไรก็ ไม่ใช่สาระสำคัญมากในการเช่าหาพระที่เราไม่ได้เล่นหาบ่อยนะครับถ้าเล่นหาบ่อยเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆจำตัวตัดได้แต่ว่าถ้าไม่ได้เล่นหาบ่อยนั้นเนี่ยการที่จะมาจำตัวตัดโหปัดทุกหลวงพ่อเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะแต่ว่าก็ดูเทคนิคมีการดูแบบอ่าว่าตัวตัดรอยตัวตัดเป็นอย่างไรอีกอะแต่ว่า ถ้าผมจะแนะนำแล้วกันก็ดูด้านหน้าด้านหลังดูโค้ดฮะให้มีความลึกคมชัดก่อน ยึดตรงนี้เป็นหลักก่อนแล้วเราค่อยไปดูข้างกันอีกทีนะครับอันนี้ก็ถ้าจะแนะนำได้นะแต่ว่า เพื่อนๆจะเลือกยังไงอันนั้นขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับผมก็ได้แต่ฝากไว้นะครับแนะนำนะครับถ้าผมแนะนำได้นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นรุ่นแมวเก้าชีวิตอย่างที่บอกไปนะครับ คือครอบเหรียญก็ไม่ดีใช่ไหมด้านหลังเหรียญเนี่ยยันเบอร์ไปเลยเนี่ย จบนะครับ คือถ้าเป็นผมเนี่ยก็จบที่โค้ดแล้วถ้าโค้ดไม่ได้เนี่ยมันเทไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าโค้ดเนี่ยทำมากันก่อนการปลอมแปลงนะอ่าถ้าโค้ดไม่เทแล้วเนี่ยเหรียญก็เทไม่ได้นะเทได้ยากมากๆคือเทไม่ได้เลยอาสาตัวผมแล้วกันนะ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นรายการไม่เทนะจ๊ะนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะ ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ